อิหร่านสามารถใช้ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกชนิดที่ฝ่าดงล้อมไปจนถึงเป้าหมายและทำลายล้างสำเร็จ
Listen to the sound of destruction.
ก่อนหน้านี้อิหร่านบอกแล้วถ้ายิงเราเรายิงหนักกว่าเดิม
بزنید می‌خورید.
คราวนี้เนี่ยอิหร่านคือพิสูจน์ให้เห็นว่าสามารถทำได้และก็ถ่ายภาพให้เห็นตรงไหนที่เขายิงมาแล้วทำลายผู้บัญชาการอิหร่านประกาศเลยตรงนี้นะครับข้อดีของผมจะเรียกว่าอะไรดีอะเรียกว่าสุภาพบุรุษดีไหมหรือว่าเรียกว่าเจนเทิลแมนก็ได้ว่าเขารับเขาแสดงความรับผิดชอบอ่ะเขาแสดงความจริงใจว่านายพลผู้บัญชาการคนนี้คนนี้คนนี้ของเขาเสียชีวิตประกาศเลยไม่ต้องปิดในขณะที่ฝั่งอิสราเอลนั้นเป็นที่รู้กันเลยครับไม่ต้องฟังจากดอกเตอร์เลอพงศ์ก็ได้ฟังจากอาจารย์หลายๆท่านที่ผมตามเพจอยู่ในประเทศไทยก็ได้ไม่ต้องไปตามต่างประเทศก็ได้ฟังอาจารย์ดังๆหลายๆท่านก็บอกว่าอิสราเอลนั้นเป็นชาติที่พยายามจะเซ็นเซอร์และบล็อกข่าวสารมากที่สุดในโลกติดสันดานมาจากตอนที่เขาฆ่าพี่น้องปาเลสไตน์ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสี่แปดนั่นแหละครับสันดานนี่มีมาตั้งนานแล้ววันนี้เนี่ยเราเพิ่งเห็นอาชญากรรมได้มากกว่าอดีตทุกครั้งเพราะวันนี้เรามีโซเชียลมีเดียประชาชนถ่ายคลิปแล้วก็อัปโหลดขึ้นก็สามารถเห็นกันได้ทั่วโลกก่อนหน้านี้ความชั่วของอิสราเอลก็มีมาก่อนหน้านี้แล้วครับเพียงแค่ว่าเราไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารและข้อเท็จจริงได้ในวันนั้นเพราะเรายังไม่มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเหมือนเช่นนี้